อ้าว สืบเนื่องมาจากเมื่อวานก่อนนะ ที่ผมโพสต์คลิป มีคนมาลักลอบจับปลาที่บ่อหลังบ้านนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการจุด ประกายความคิดว่า เฮ้ย อืม ถ้าเราเปิดให้แบบว่ามีตกปลาเนี่ย มันจะมีคนมาตกไหมเนี่ย มีค่าบริการหน่อยอะไรหน่อยนะครับ มายืนตกปลาอะไรปลาอย่างเงี้ยนะ อย่าง อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นไอ้บ่อเนี้ย อันนี้เป็นบ่อละ บ่อด้านหน้าบ้านนะ ด้านหน้าก็ปลาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เยอะ เยอะ เยอะนะ ปลาจะเป็นปลานิล เพราะว่าช่วงนั้น เอามาปล่อยกันนะครับ ช่วงที่แบบว่าน้ำหลาก น้ำหลากนะ หน้าฝนน่ะ น้ำหลากนะครับ ก็จะทะลุออกนู่นเลย ปลาก็จะไหลออกตรงนู้นเลย ปลาเป็นปลานิลนะส่วนมาก บางทีก็มีตัวเงินตัวทอง <laughs> ตัววรนุชนะ มา มาว่ายน้ำเล่นนะครับ โอ้ ก็ยังเสียดายอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นแนวทางที่ดี ถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นแบบที่ตกปลาอะไร เอาไว้ให้ลูกค้านะ ลูกค้ามาเหวี่ยงเบ็ดได้ แต่สงวนไว้สำหรับการเหวี่ยงเบ็ดนะครับ ไม่ ไม่อนุญาตให้ ให้วางขาย เงี้ยนะ เออ จะมีคนสนใจหรือเปล่า ถ้าเราเปิด เปิด เปิดให้บริการแบบนี้นะ หรือ หรือไม่ชอบกัน หรือชอบแบบมาลักกินขโมยกินเอา หรือยังไงนะครับ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ นะ ก็ฝาก ฝาก ฝากไว้พิจารณานะครับ ถ้าเกิดว่ามันดีหรือโอเคยังไง ผมจะทำการปรับภูมิทัศน์รอบนี้นะครับ ข้างๆนี้ ให้สำหรับโล่งเตียน ให้เหมาะ เหมาะแก่การมานั่ง นั่งชิลตกปลานะครับ หรือใครอยากสั่งอาหารนะ สั่งอาหารมา มากินก็ได้นะครับ นี่บ่อนี้เหมาะมากเลยนะครับ บ่อนี้บ่อ บ่อหน้าบ้าน ไม่ใช่บ่อหลังบ้านนะ ถ้าบ่อหลังบ้านบ่อใหญ่กว่านี้ บ่อสาม ไอ้นั้นสามไร่กว่านะครับ อันนี้ อันนี้อยู่ เดี๋ยวจะแผนกล้องให้ดู อันนี้เข้า เข้ามาจากทางด้านหน้านะครับ ทาง ทางตัวร้านอาหารนะครับ เข้ามาอีกประมาณสัก อืม สองร้อยเมตรได้นะ ก็ ก็จะมาถึงบ่อนี้นะ เดี๋ยวผมจะแผนกล้องให้ดูนะครับ แผนกล้องให้ทุกคนดู เดี๋ยวจะโพสต์เป็นคลิปยาวไปเลย นี่ เดี๋ยวถ้าเราเก็บไอ้พวก ไอ้พวกผักตบผักอะไรออกหน่อยก็ ก็จะโอเคกว่านี้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฝนตกชุกๆเนี่ยน้ำก็น่าจะเยอะกว่านี้อยู่นะ ก็วิว วิวก็โอเคอยู่ ตรงนี้มี <laughs> มีนก อันนี้นกอะไร นกกระจาบเปล่า นกกระจาบไหม นี่ มาทำหลังครับ ตามต้น ต้นตาลนะครับ เยอะแยะ ส่วน ส่วนอีกบ่อหนึ่งที่ว่าเป็นประเด็นกันอยู่นะ ก็คืออยู่ อยู่ตรงนู้นเลยนะ เห็น เห็น นี่นะ นี่ นี่จะมีทิวไม้นี่ จะอยู่นู่นเลย เป็นบ่อด้านหลังครับ บ่อด้านหลัง ไอ้ตรงนั้นมีคนแอบมาตกปลา เหวี่ยงแหกันหรือว่าวางข่ายกันเยอะเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นของ เป็นของแม่ยายผมนะ อ่ะ ตรงนั้นก็ วันนั้นก็ไปบอกแล้วล่ะ บอกกล่าวแต่โดยดีนะ ด้วยความสุภาพเรียบร้อย บอกกันดีๆก่อนนะครับ แต่ถ้ายังมีอีกก็ ก็คงจะต้องดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็นี่ นี่มานึกได้ว่า เอ้ย ตรงนี้น่า น่าจะโอเคนะครับ เพื่อนๆ นะ ก็ไม่ห่างจากถนนลาดยางเท่าไหร่ ทำความสะอาดหน่อยอะไรหน่อยก็น่าจะเปิดให้บริการได้ ถ้ามีคนสนใจนะครับ ถ้ามีคนสนใจ จะลองปรึกษากับทีมงานดูนะครับ ทีมงานในบ้าน <laughs> อ่ะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สี่นาทีครับ